สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ ก็ไปเดินตลาดนัดนะครับ ก็มีเมนูลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดเจ้าเดิมนะครับ สีสันน่าทานนะครับ รสชาติก็อร่อย ราคาก็ถูกนะครับ ถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับก็ได้ หมูทอดนะครับ หมูทอดเสียบไม้นะครับ หมูทอดนุ่มๆนะครับ ไม่ถึงกับแข็งมากนะครับ แล้วก็ไม่ไม่กรอบมากนะครับกำลังดีนะครับ ก็ซื้อไว้มาทานนะครับ แล้วก็มีไส้กรอกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ชิมก่อนนะครับ หนึ่งไม้นะครับ แล้วก็มีไส้กรอกอันนี้ไม้ที่สองนะครับ แล้วก็ลูกสาวมานั่งทานด้วยนะครับ ทานไปด้วยนะครับ แล้วก็เล่นแท็บเล็ตไปด้วยนะครับ เล่น iPad ไปด้วยนะครับ ทานแบบอร่อยอร่อยนะครับ ส่วนเมนูลาบเป็ดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วตักคำแรกนะครับ แล้วก็คำที่สองนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ก็มีหลายร้านนะครับที่ทำลาบแต่ก็ชอบร้านนี้นะครับทำอร่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับ